นะคนละครึคร่งเสสี่นะครับซึ่งเขาบอกว่าผู้ได้ิทธิ์เนี่ยตอนนี้นะผมผมไปเช็คในในในแอปครับบางบางรายบางท่านเนี่ยต้องเข้าไปอัปเดตด้วยนะครับเข้าไปอัปเดตก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอต้นเดือนกุมภาเนี่ยเขาก็จะมีให้เราเข้าไปยืนยันครับนะครับพอเราไปยืนยันเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ได้แต่รู้สึกว่า,อารอบนี้จะได้แค่พันสองสองครับแต่ก็โอเคแหละก็ยังดีใช่ไหม แต่แตแรอรุ้นเฟดห้าเฟสหกจะมีหรือเปล่านะแต่ตอนเนี้ยเอาก่อนพันสองครับแล้วทีนี้ในส่วนของคนที่ไม่เคยลงทะเบียนก็ก็ยังสามารถลงลง,งได้ไหมคุณต้นตรงนี้นใช่ครับก็คือมันจะมีสองกลุ่มก็คือกลุ่มที่เคยใช้คนละครึ่งเฟสามแบบเราเนี่ยอันนี้ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ <c oughs> นะครับเราก็เข้าไปกดรับสิทธิ์ <c oughs> ในแอปเป๋าตัตงค์นะครับก็เริ่มตั้งแต่หนึ่งกุมภากดรับสิทธิก่อน แล้วก็เริ่มใช้สิทธิ์ได้เลยตั้งแต่หนึ่งกุมภานะครับส่วนคนที่ไม่ได้ใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสสามนะครับและอยากจะใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสสี่อ่กลุ่มนี้ต้องลงทะเบียนใหม่ต้องไปสมัครใหม่อ่านะครับซึ่งก็ไปลงทะเบียนทางเว็บไซต์คนละครึ่ง .com หรือว่าจะลงในแอปเปาตังก็ได้นะครับแต่ว่ากลุ่มลงทะเบียนใหม่เนี่ยเริ่มลงทะเบียนก็คือสิบกุมภาสิบกุมภาแล้วก็เริ่มใช้สิทธิ์เนี่ย สิบเจ็ดกุมภานะครับก็มีเวลาใช้ไปจนถึงสามสิบเมษาเช่นกันคนละพันสองแต่ว่าต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกเนี่ยอย่างน้อยต้องใช้ก่อนหนึ่งครั้งภายในยี่สแปดกุมภาเพื่อยืนยันตัวตนว่าจะใช้สิทธิ์ก็เหมือนตอนที่ใช้ครั้งแรกยุคนู้นเนาะใช่ต้องใช้ในตามกำหนดก่อนนะครับใช้ห้าบาทสิบบาทก็เลยก็เหมือนเดิมนะวงเงินใช้ได้สูงสุดเนี่ยวันหนึ่งก็คือไม่เกินร้อยห้าสิบบาทนะครับก็คือ ซื้อของ300อจ่ายเอง150ครับนะครับแล้วก็วางแผนในการใช้เงินนะครับก็ไปจนถึง30เมษายนนะครับ